มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปูเด้อจ้านี่ อายุได้ปูมาแล้วจ้ะ ค่ะ ไปขุดปูมาเด้อค่ะบ่ได้ถ่ายตอนขุดให้ดูเด้อค่ะ ค่ะ นี่ ปูนาค่ะ มีออเดอร์สั่งเด้อค่ะโลละร้อยค่ะ สาวยุสิจับสั่งไปให้ลูกค้าเด้อค่ะ ค่ะ ปูนาค่ะ สาวอยู่สิจับปูไปให้ลูกค้าเด้อค่ะ โลละร้อยค่ะ ฝากกดติดตามให้เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินสาวยุมื้อนี้ วันนี้บ่าวกบบ่อยู่เด้อค่ะ เราจะไปจับปลาขอนจักหน่อย ค่ะ อืม บ่ต้องล้างหรอกค่ะ เอาแบบนี้เลย นี่ ปูนาบ้านเรา นี่จะโตงามๆเด้อค่ะ ประมาณโลหนึ่งแล้วนี่ ครึ่งโล ปูทรงเบานิดนึง มีลูกค้าสั่งเด้อค่ะ จะเอาไปส่งลูกค้าคำนี้ค่ะ อืม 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 โลหนึ่งคือหลายแท้อืม ค่ะ ค่ะพี่น้อง โลหนึ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะหลายบ่ค่ะนี่ สาวอยู่เฮ็ดโลหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งโลหนึ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ ปูนาเฮาหลายเติบเด้อจ้ะ สาวอยู่ขายโลละร้อยเด้อค่ะบ่แพงค่ะนี่ค่ะ ให้เบิ่งค่ะ ค่ะโลหนึ่งเด้อค่ะนี่ ไปจับอีกค่ะ สั่งอีก ช่วงนี้หาขุดปูเด้อค่ะ แล้วเข้าแล้วน้ำแล้วค่ะ ออกหากินค่ะ ไปดูวันไหนจะได้จับแมงซ่อนเด้อค่ะจะได้ ทายแจกพี่น้องเบิ่งค่ะแมงซ่อนทางโคราชเด้อค่ะมีคือกันค่ะ ใกล้จะถึงหนามาแล้วค่ะ ก็จะขุดได้โลนึงก็เมื่อยเติบเด้อค่ะปู โลนึง